สำนักข่าวทั่วไทยวันจันทร์ที่ สิบสี่ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายจุรินทร์ ลักษณะวิสิทธิ์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์โชว์สาม vision กทมเปิดสามนวัตกรรมบริหารโดยกล่าวถึงทิศทางแนวคิดของพรรคประชาธิปัตย์เพื่อนำพากรุงเทพมหานครไปสู่ความเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้นในงาน The Two Leader Vision เศรษฐกิจประเทศเศรษฐกิจเมืองที่จัดขึ้นที่พรรคประชาธิปัตย์ที่ผ่านมา นายสุพันธ์มงคลสุธีประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย สอทนายสุภชัยเอกอุ่นผู้ว่าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคร่วมประกาศความร่วมมือขับเคลื่อนโครงการนำร่องการพัฒนาทางด้านพลังงานหมุนเวียน Renewable Energy and Carbon Credit เพื่อจัดทำฐานข้อมูลและการรับรองการผลิตไฟฟ้าโดยเชื่อมต่อกับแพลตฟอร์มของสอทเพื่อให้สามารถใช้เป็นต้นแบบตามแนวทางการพัฒนาเทคโนโลยีโดยมีนายสุวิทย์ธรณินทร์พานิชประธานกลุ่มอุตสาหกรรมพลังงานหมุนเวียนและประธานคณะทำงานส่งเสริมและสนับสนุนการลดก๊าซเรือนกระจกของภาคอุตสาหกรรมดร.บรรทูลเศรษฐศิโรจน์กรรมการกำกับกิจการพลังงานและดร.กิติพงศ์พร้อมวงศ์ผู้อำนวยการสำนักงานสภานโยบายการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมแห่งชาติร่วมประกาศความร่วมมือขับเคลื่อนโครงการณห้อง พี ที ที Group หนึ่งศูนย์หนึ่งสอง ชั้น สิบ สภาอุตสาหกรรมนายวีระเดชเตชะไพบูลย์นายกสมาคมพลังงานหมุนเวียนไทย อาร์ อี หนึ่งศูนย์ศูนย์ ทำหน้าที่เป็นประธานในการประชุมวิสามัญครั้งที่ หนึ่งทับสองห้าหกห้า โดยได้มีการหารือเกี่ยวกับการแต่งตั้งคณะกรรมการของสมาคมคืออุปนายกท่านที่หนึ่งคุณพรอนันต์สุวรรณพลายอุปนายกท่านที่สองคุณพิชัยจิราธิวัฒน์เลขาธิการคุณทวีจงควินิตและคณะกรรมการในตำแหน่งอื่นอีกหกท่านณห้องประชุมบางจากชั้นสิบสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยเขตสาทรกรุงเทพนายรณชัยจิตวิเศษผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกเป็นประธานเปิดโครงการขับเคลื่อนและติดตามผลแผนพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการจังหวัดพิษณุโลกฉบับที่สามพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนางอรนุชชัยชาญพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพิษณุโลกพร้อมผู้เข้าร่วมประชุมให้การต้อนรับณโรงแรมท็อปแลนด์จังหวัดพิษณุโลกพลตำรวจโทประจวบวงสุขผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเดินทางมาเป็นประธานเปิดอบรมการขับเคลื่อนชุมชนสัมพันธ์และการมีส่วนร่วมของประชาชนในการป้องกันอาชญากรรมระดับตำบลตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่เพื่อสนับสนุนการป้องกันอาชญากรรมของสำนักงานตำรวจแห่งชาติตามนโยบายขับเคลื่อนไทยไปด้วยกัน Strong Together ที่อาคารศูนย์กีฬากาญจนาภิเษกรัชกาลที่เก้ามหาวิทยาลัยแม่โจ้จังหวัดเชียงใหม่ พลตำรวจโทสำราญนวลมาผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพร้อมด้วยรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลผู้กำกับดสพร้อมเจ้าหน้าที่ร่วมแถลงผลการจับกลุ่มขบวนการค้ายาเสพติดแฝงตัวเป็นพนักงานไลน์แมนส่งยาเสพติดพร้อมของกลางยาไอซ์สามกิโลกรัมยาบ้า สามหมื่นสี่พัน เม็ด ยาอี สามร้อย เม็ด คีตามีน หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด กิโลกรัม พร้อมรถจักรยานยนต์ใช้ก่อเหตุ สอง คัน โทรศัพท์มือถือ สอง เครื่อง และสมุดบัญชีฝากเงินธนาคาร สอง เล่ม และอีกคดีจับกุมผู้ต้องหาคดีค้ามนุษย์ณลานอเนกประสงค์กองบัญชาการตำรวจนครบาล สนับสนุนโดยหากคุณต้องการหาซื้อเพชรน้ำงามเพื่อคนที่คุณรักตรงมาที่ห้างเพชรหลีเสงบางลำพูเพชรน้ำงามและอัญมณีคุณภาพสูงรับประกันซื้อคืนบริหารงานโดยดรนฤมลสุรเสษฐ์ประธานหลีเสงกรุ๊ปดรพีรวัตรและดรทัชวินสุรเสษฐ์สองผู้บริหารหนุ่มใจดีให้การต้อนรับอย่างเป็นกันเองโทรศัพท์ศูนย์ สอง หก สอง เก้า หนึ่ง สี่ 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 เปิดแล้วร้านหมูอินเทนสาขาหนึ่งที่ห้างไทยแสงอำเภอเมืองจังหวัดสิงห์บุรีและสาขาสองตรงข้ามโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพจระเข้ร้องตำบลชัยโยจังหวัดอ่างทองร้านหมูอินเทรนตู้เย็นของชุมชนมีทั้งอาหารสดอาหารแห้งและผักนานาชนิดนับพันรายการราคาถูกถูกสุขอนามัยไว้ให้บริการบริหารงานโดยคุณจิตตานันเทพแก้ว มาเพชรบูรณ์อย่าลืมแวะซื้อมะขามหวานไร่ชนิกาบึงสามพันมีมะขามแปรรูปหลากหลายชนิดมะขามฝักที่มีคุณภาพเก็บอุณหภูมิโดยห้องเย็นขนาดใหญ่เหมาะสำหรับเป็นของฝากมอบคนสำคัญที่คุณรักมีกาแฟสดไว้บริการแวะไร่ชนิกาอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์บริหารงานโดยคุณบุญเลิศพุทธเจริญโทรศัพท์ศูนย์ แปด สาม ห้า เก้า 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 สี่ ห้า หก